เอาบ้านไปเราบั้งไฟแสนบ่ได้ลูก ไฟแสนลูกครับบ้านมันสิจูไหน
ตำแหน่งหางอยู่ด้านซ้ายของกลุ่มขาวๆหนาๆนะครับจุดที่หางอยู่นั่นที่เป็น กลุ่มปากขาวจางๆนะครับด้านขวาของช่องน้ำเงิน เที่ยวบังเที่ยวโพเที่ยวโพเที่ยวบัง200รถน้ำแข็งมาฮอดแล้ว เอ้ย700 เมตรใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่ง รถน้ำแข็งมาฮอดแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นของเอ๊ดเทวดานะครับผม
เรียบร้อย ทุกจุดทุกหม่องแล้วนะครับเชิญ
ขึ้นสูงสูงลงฟ้าเพราะเวลาได้หลายๆขอทีมงานเอ๊ดเทวดาจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูก
ล่างไป ล่างไป ล่างมา ยังโย ลากปีกันหน่อยลูก สมควรแก่เวลาแล้วครับเทวดา ไปเรียบร้อย ข้อลอยวินะครับ ข้อลอย ฉายา กระเพราแล้วมีดันนิดๆนะครับ มีดันโตนิดๆเบนออกที่สั้นละ วันยังติดบางๆหางว่างแล้ว หางดี ครับเบื้องต้นครับร้อยผ่านไป ก็ลอยวิ่งนะ ยังมีควันติดบางๆ